สวัสดีครับวันนี้คุณก็มาอยู่กับเภสัชเกรียนลักกี้คนเดิมนะครับ ใครอยากรูขุมขนกระชับ หน้าเนียนใส ไร้ความมัน มาดูคลิปนี้กันนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำสามวิตามินอาหารเสริมทีเด็ดที่จะช่วยบำรุงผิวหน้าทุกท่านให้รูขุมขนกระชับเนียนใส ไร้ความมัน และแน่นอนอยู่แล้วครับว่าใช้ได้ดีใช้ได้ผลจริงๆ และปลอดภัยนะครับผม เพื่อนต้องทักแน่นอนนะครับ ว่าไปทำอะไรมาหน้าเนียนเชียว ก่อนไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมขอเกริ่นคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับว่าทำไมบางคนถึงมีรูขุมขนกว้างนะครับ ที่รูขุมขนกว้างนี่เกิดจากต่อมน้ำมันต่อมไขมันในชั้นใต้ผิวหนังของเรานะฮะ มันขับน้ำมันออกมามากเกินนะครับทำให้รูขุมขนเราขยายตัวเพิ่มขึ้นนั่นเอง ส่วนสาเหตุก็มีอยู่หลายปัจจัยนะครับ อย่างเช่นกรรมพันธุ์ฮอร์โมนเพศนะครับ อันนี้คือทั้งชายทั้งหญิงเลยนะครับที่มีฮอร์โมนเพศชายสูงๆ มักจะมีการกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำมัน เร่งการผลิตน้ำมันออกมามาก รูขุมขนก็เลยกว้างนะครับ คนที่ชอบแกะสิวออกมาเนี่ยฮะ คนที่ชอบตากแดดบ่อยๆเด้อ อันนี้ก็จะทำให้รังสี ยู วี มันทำลายคอลลาเจนตรงชั้นผิวหนังของเรานี่ครับ พอคอลลาเจนมันลดลงเรื่อยๆทำให้ผิวหนังเรานี่หยาบกร้าน รูขุมขนก็ขยายมากขึ้นด้วยนะครับผม ไหนบอกว่าเกริ่นนิดเดียววะ เอาซะยาวเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ไปชม สาม วิตามินอาหารเสริมทีเด็ดกันครับ วิตามินอาหารเสริมชนิดแรกก็คือซิงค์นะครับหรือสังกะสีนั่นเอง เราอาจจะเคยได้ยินมาอยู่แล้วครับว่าซิงค์นี่ช่วยระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับ แต่ที่สำคัญสำหรับคลิปนี้เลยก็คือเจ้าซิงค์นี่ครับมันช่วยควบคุมและปรับการทำงานของต่อมไขมันทำให้รูขุมขนเรากระชับและก็ลดความมันของผิวนะครับ นอกจากนั้นมันยังมีความสำคัญต่อการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวหนังด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ผิวไม่หยาบกร้าน เพิ่มความแข็งแรงของผิวทำให้รูขุมขนกระชับไปในอีกทางหนึ่งด้วยนะครับสำหรับอาหารที่มีซิงค์เยอะๆนะครับ ก็ได้แก่เนื้อสัตว์ตับหอยนางรมเป็นต้นนะครับ ข้อควรระวังของการกินซิงค์นะฮะถึงแม้ว่ามันจะปลอดภัยมากนะครับ แต่ถ้าเรากินเกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม หรือ สิบ เม็ดต่อวันเลยนะครับ อันนี้ก็โหดเกินนะฮะ <laughs> อาจจะรบกวนการตอบสนองของภูมิคุ้มกันได้นะครับผม มาดูวิตามินอาหารเสริมตัวต่อไปกันดีกว่า แน่นอนอยู่แล้วครับ ตัวที่สองก็คือคอลลาเจน เจ้าคอลลาเจนเราก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่าเป็นสารที่มีความสำคัญต่อผิวหนังมากๆเลยนะครับ ช่วยให้ผิวหนังยืดหยุ่นและแข็งแรงทำให้ผิวหนังกระชับไม่หย่อนคล้อยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าผิวหนังไม่แข็งแรงหย่อนคล้อยก็จะทำให้รูขุมขนกว้างได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นคนที่ขาดคอลลาเจนนี่มักจะมีผิวที่เหี่ยวย่นรูขุมขนกว้างกว่าคนปกตินะครับ อาหารที่มีคอลลาเจนสูงๆนะครับก็อย่างเช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาทู คะน้าบรอกโคลีเป็นต้นนะครับสำหรับข้อควรระวังนะครับคนที่แพ้อาหารทะเลไม่ควรทานผู้ป่วยโรคตับไตไม่ควรทานหญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรไม่ควรทานนะครับและที่แน่ๆเลยที่บอกว่าห้ามทานเกิน หมื่น มิลลิกรัมต่อวันนี่ครับถ้าเกิดว่าทานเกินอาจจะทำให้มีคลื่นไส้อาเจียนมีท้องเสียได้นะครับผมเรามาดูวิตามินอาหารเสริมตัวสุดท้ายกันนะครับที่ช่วยกระชับรูขุมขนให้คุณท่านนะครับตัวนั้นก็คือวิตามินซีเจ้าวิตามินซีมันก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับพอมีคอลลาเจนอยู่ชั้นใต้ผิวหนังก็จะทำให้ผิวหนังเราแข็งแรงมีความยืดหยุ่นสูงรูขุมขนกระชับเนียนใสลดเลือนริ้วรอยนะครับอาหารที่พบวิตามินซีเยอะๆก็อย่างเช่นฝรั่งส้มผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เป็นต้นนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ที่ผมแนะนำมาทั้งสามตัวนี้นี่ครับอาจจะเลือกกินแค่ตัวเดียวก็ได้เลือกกินสองตัวก็ได้หรือว่าจะกินทั้งสามตัวพร้อมกันเลยก็ได้นะครับผมทุกท่านจะได้มีผิวพรรณที่เนียนใสรูขุมขนกระชับกันไปเลยหากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆของทุกท่านก็จะได้มีรูขุมขนกระชับหน้าเนียนใสตามๆกันไปเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมากนะครับผมขอไปกระชับรูขุมขนของหน้าผมก่อนนะฮะหลุมเยอะเหลือเกินนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย